เอาละครับทีนี้เรามาดูเรื่องของมิติทางเศรษฐกิจกันบ้างนะครับจากการที่พื้นที่ที่มีน้ำท่วมนี้นะครับเป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจด้วยนะครับเรามาดูกันว่าการประเมินของบรรดานักเศรษฐศาสตร์เองว่าผลกระทบที่ออกมาในมิติเศรษฐกิจนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ โดยอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยนะครับเป็นอธิการบดีและก็ที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกว่าจากสถานการณ์ฝนตกแล้วก็น้ำท่วมในพื้นที่สิบจังหวัดภาคใต้ในตอนนี้เบื้องต้นประเมินความเสียหายในประมาณเอานี้วันละนะครับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับเพราะภาคใต้เองเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแล้วก็การค้าการลงทุนเป็นหลักเลยถ้าสถานการณ์ยังยืดเยื้อต่อไปนะครับในหนึ่งเดือนนี้ประเมินว่าจะมีความเสียหาย หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเพราะว่าช่วงนี้เองครับเป็นเริ่มต้นช่วงไฮซีซั่นของภาคการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติตอนนี้ก็จะเดินหน้าเข้าไปท่องเที่ยวที่ภาคใต้เนี่ยแหละครับเป็นจำนวนมากในกรอบเวลานี้ ทีนี้เมื่อวานนี้ครับยี่สิบสี่พฤศจิกายนดรพจน์อร่ามวัฒนานนท์ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนำเอาสมุดปกขาวหอการค้าไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วครับที่เป็นข้อสรุประดมความเห็นระหว่างการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สี่สิบสาม นะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยก็จัดขึ้นที่สงขลาพอดีเลยที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่สงขลาภายใต้แนวความคิดที่มีชื่อว่า Unlocking the Growth ศักยภาพใหม่แห่งการเติบโตโดยที่ได้มีการเตรียมนะครับนำเสนอสมุดปกขาวนี้เนี่ยเสนอต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อใช้ประกอบการพิจารณากำหนดทิศทางนโยบายขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจประเทศดรพจน์บอกว่าแม้ว่างานสัมมนาครั้งนี้ก็ไปจัดที่สงขลานะครับพอดีว่าเกิดเหตุการณ์ที่น้ำท่วมก็เลยต้องยกเลิกหลังจากที่ประชุมไปได้แค่วันเดียวเพราะสถานการณ์ที่หาดใหญ่และกับพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยได้รับผลกระทบไปหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้น แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยรวมถึงผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนขณะเดียวกันนะครับตอนนี้มูลนิธิพาณิชย์สงเคราะห์โดยหอการค้าไทยมีการเปิดระดมรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เพิ่มเติมเพราะทราบมานะครับว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดยังไม่คลี่คลายเลยสำหรับสมุดปกขาวหอการค้าไทยปี หกแปดเนี่ยนะครับหอการค้ารวบรวมข้อเสนอแนะแล้วก็เสียงสะท้อนจากเครือข่ายการค้าในทั่วประเทศจัดทำรวมเป็นเอกสารมอบให้นายกรัฐมนตรีช่วงที่มีการประชุมคอรอมอเศรษฐกิจเมื่อวานนี้ให้รัฐบาลก็สามารถเอาประเด็นที่ได้รับเนี่ยนะครับไปพิจารณาดำเนินการได้ประเด็นและข้อเสนอที่หอการค้าบรรจุเอาไว้ในสมุดปกขาวปีนี้นะครับครอบคลุมห้ามิติหลักครับได้แก่อะไรบ้างไปไล่เรียงกันครับข้อแรกเลยด้านการค้ากับการลงทุน Trade and Investment มุ่งยกระดับศักยภาพและการค้าการลงทุนประเทศผ่านเร่งการเร่งให้สัตยาบันนะครับของกรอบการค้าเจรจาเสรีคือ เอฟ ที เอ นะครับเช่นไทยศรีลังกาไทย เอฟตา การสมัครเข้าร่วมนะครับเป็นสมาชิกกลุ่ม โอ อี ซี ดี พร้อมปรับโครงสร้างกฎหมายเปิดเสรีโลจิสติกส์ทบทวนพรบธุรกิจคนต่างด้าวจัดตั้งหน่วยงาน Fast Track Reform Guillotine Unit เพื่อรื้อกฎหมายที่เป็นอุปสรรคด้วย สองครับไปดูด้านการเกษตรกับอาหาร Agriculture and Food เน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตร Value Based Agriculture ผ่านการผลักดัน Product Champions ในสินค้าหลัก สาม ด้านการท่องเที่ยวและการบริการ Tourism and Services เสนอเป้าหมายให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว และก็สุขภาพระดับโลก Global Wellness and Tourism Hub สี่ ครับ ด้านดิจิทัลเทคโนโลยีและนวัตกรรม Digital เอ ไอ and Innovation ผลักดันเศรษฐกิจดิจิทัล Green Economy ตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับต่อ จี ดี พี ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับหรือว่าอีก สิบเอ็ด ปีข้างหน้า แล้วก็สร้างงานคุณภาพมากกว่า สอง ล้านตำแหน่ง และมีอีกหนึ่งมิติครับก็คือด้านความยั่งยืน Sustainability เน้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียว Green Economy และเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า Circular Economy
ตอนนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมกันนะคะ โดยช่วงนี้เราจะร่วมพูดคุยกันกับทางคุณทรงพลจังสิริวัฒนธำรง ประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาค่ะคุณทรงพลสวัสดีค่ะ
คุณทรงพลสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ ดรวิทย์คุณเมย์ สวัสดีครับ
คุณทรงพลขออนุญาตถามถอยไปนิดนะครับว่าทำไมปีนี้เนี่ยปริมาณน้ำฝนก็ไม่ได้มากเป็นพิสดารทำไมถึงได้มีภาวะน้ำท่วมขนาดหนักแบบนี้ในพื้นที่ครับ
คือจริงๆจะบอกว่าปริมาณน้ำฝนไม่ได้มากก็คงไม่ใช่ครับ ปริมาณน้ำฝนเนี่ยคือตอนตั้งแต่การตกวันที่
อืม
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย สามวันปริมาณน้ำฝนสะสมนี่ก็ หกร้อย กว่ามิลนะครับซึ่งมันถือว่ามากกว่าเมื่อเคยเกิดน้ำท่วมใหญ่ก่อนหน้านั้นในปี
อืม
ห้าสาม หรือปีสี่สิบซะอีก
อ๋อ
แล้วก็แต่ครั้งนี้ที่แปลกก็คือว่าปริมาณน้ำธรรมดาคนหาดใหญ่เราจะไปเฝ้าระวังน้ำที่มาจากทางสะเดา แล้วก็ผ่านทางม่วงกอง
อืม
แล้วก็ตามลำน้ำที่เรามีสถานีมอนิเตอร์ระดับน้ำในการเฝ้าระวัง เราจะเฝ้าระวังกระแสน้ำนั้นเป็นหลัก แต่เที่ยวนี้น้ำมันฝนตกในเมือง ตกหนักจนจนแก้มลิงที่เป็นจุดรับน้ำจากเขาคอหงส์ครับ รับน้ำจนมันเต็ม แล้วก็ต้องปล่อยน้ำล้นออกมา พอน้ำล้นออกมาเนี่ย น้ำล้นเข้ามาทางเส้นคลอง คลองของตรงนั้นเขาเรียกว่าคลอง สามสิบ เมตร คลอง สามสิบ เมตรก็ไม่ได้ใหญ่มาก มันก็รับน้ำได้แล้วก็ระบายไม่ทัน เริ่มเข้ามาที่คลองในกิ่งก้านสาขาที่อยู่ตรงนั้นเขาเรียกคลองเตย พอคลองเตยน้ำมันเต็มกลับมาก็ท่วมเข้าโซนเมือง เพราะคลองเตยนี่วิ่งผ่านเมืองทั้งเมืองหาดใหญ่เลย
อืม
นั่นคือภาพแรกของวันที่ สิบเก้า ตอนนั้นก็คือแย่แล้วนะครับ ก็คือว่ามันก็ท่วมมาอย่างที่เป็นข่าวช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง ตอนนั้นน่ะ คือ สิบเก้า เริ่มตกแล้ว ยี่สิบ หยุด ยี่สิบเอ็ด ตกอีกทีหนึ่ง แล้ว ยี่สิบสอง
อืม
เป็นข่าวน้ำท่วมทั้งหาดใหญ่ ตอนนั้นก็เป็นข่าวครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ ทีนี้ถ้าท่านสังเกตก็คือว่าหลังวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยน้ำเริ่มมีการลดลง ก็ตรงนี้ก็คือเราก็เข้าใจว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่ปรากฏว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นมันมีมวลน้ำจากสะเดาที่ฝั่งสะเดาฝนตกหนักมาก น้ำมันหนุนเสริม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 ตลอด แล้วก็ฝนในหาดใหญ่ก็กลับมาตกหนักอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นมาครับ
อืม
เอ่อ ยี่สิบสาม ตอนกลางคืนแล้ว
ค่ะ
ยี่สิบสี่ เป็นต้นมา จนทุกวันนี้คือสถานการณ์เลวร้ายที่สุดตั้งแต่เคยมีเหตุการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่แล้ว ครับ ตอนนี้
ตอนนี้คุณทรงพลเองก็ถือว่าเป็นเอ่อลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบภัยอยากให้อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดให้เราทราบหน่อยค่ะ
ครับผม คือตอนนี้ผมขอขอบอกทาง The Standard Wealth แล้วก็ผู้ฟังนะครับ เพราะตอนนี้ผมว่าสถานการณ์หาดใหญ่คือวิกฤตระดับชาติแล้วก็เพราะว่าระดับน้ำท่วมนี่สูงมากๆ แล้วก็พื้นที่การเข้าถึงเนี่ยด้วยรถยานพาหนะทหารนี่เข้าได้จำกัดมาก เพราะ จี เอ็ม ซี เนี่ยขนาดผมเมื่อวานติดรถไป จี เอ็ม ซี ยังเข้าไปได้ในแค่พื้นที่น้ำลึกได้ประมาณไม่เกินเมตรครึ่ง เมตรกว่าๆแต่ว่าจุดที่เมตรกว่าๆนี้มันมีเกือบเต็มเมืองหมดแล้วแล้วที่เหลือมันเกินเป็นสองเมตรสามเมตรสี่เมตรอย่างเงี้ยฮะจุดพวกนั้นต้องลงเป็นเรือแล้วการลงเป็นเรือเรือเรามีไม่พอครับเรือเรามีจากกองทัพทหารบกทหารเรือที่ขอกำลังมามีไม่จำนวนไม่เพียงพอเพราะต้องมีทั้งพลขับเรือและเรือซึ่งตอนนี้ก็มีน้อยแต่ความต้องต้องการเนี่ยช่วยเหลือเนี่ยเยอะเราลองนึกภาพของหาดใหญ่เป็นแอ่งกระทะไอ้จุดที่แอ่งกระทะลึกสุดเนี่ยสี่เมตรกว่าสามสี่เมตรเนี่ยมีตรงนั้นน่ะเรือไปได้แค่ประมาณช่วงสองเมตรก็เข้าไปก็มีความช่วยก็ยากมากครับครับผมก็เลยตอนนี้ทำให้ความช่วยเหลือเนี่ยไปยังไม่ไม่ทั่วถึงกับความต้องการความช่วยเหลือของประชาชนที่เขาเดือดร้อนมากเลยตอนนี้ผมอยู่ในกลุ่มที่เห็นคนฟีดข่าวว่าพ่อแม่อยู่ชั้นสองน้ำจะถึงแล้วคนติดเตียงบ้างบางคนต้องปีนหลังคาอยู่รอความช่วยเหลือตะโกนไม่มีอาหารไม่มีการกิน คือความช่วยเหลือไปไม่ทันนะครับคือไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ทำงานทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเลยแต่ว่า อุปกรณ์ทรัพยากรที่มีอยู่มันไม่พอแล้วกระแสน้ำความสถานการณ์ความยากในการช่วยเหลือทุกทุกเคสเนี่ยมันไม่ค่อยง่ายใช้เวลาในการช่วยเหลือกว่าจะไปกว่าจะกลับมาเคสหนึ่งค่อนข้างยากมากครับ
ครับคุณทรงพลครับก่อนที่จะไปถามเรื่องผลกระทบทางเศรษฐกิจผมถอยกลับมานี้ครับตอนนี้เนี่ยมาตรการในการช่วยเหลือเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้มีฝนตกมาเติมอีกไหมครับหรือว่าสถานการณ์เรื่องฝนฟ้าอากาศน่าจะประมาณนี้มาตรการในการให้ความช่วยเหลือลดปริมาณน้ำเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
คือตอนนี้มาตรการในการช่วยเหลือนี่คือในภาครัฐก็มีการตั้งศูนย์อำนวยการในการช่วยเหลือโดยนี้แม่ทัพภาคที่สี่มา มากำกับดูแลนะครับในที่ค่ายเสนานรงค์นะครับแล้วก็มีการนำทั้งผู้ว่าแล้วก็คณะทำงานของทหารทุกอย่างเข้ามานะครับในการประสานข้อมูลช่วยเหลือแต่ตอนนี้ผมก็ไปอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นมาผมก็คิดว่ายังยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงในการ organize ข้อมูลพวกนี้ให้มันดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้ผมเห็นข้อมูลเข้ามาเยอะแต่ว่าเรายังขาดเรื่องการ organize ข้อมูลพวกนี้ให้มันเป็นเป็นระบบมากก็พยายามเสนออยู่ครับว่าควรต้องมีระบบแดชบอร์ดติดตามการประสานพื้นที่แต่ละจุดแต่ละอันแล้วมีการ feedback ข้อมูลกลับไปกลับมาหน่อยไม่งั้นข้อมูลมันมันเราไม่รู้ว่าตรงไหนสถานการณ์เป็นยังไงแล้วเก็บตรงไหนเรียบร้อยแล้วเพราะตอนนี้คนที่มาช่วยเหลือด้วยกำลังของเอกชนเองอย่างคุณกันจอมพลังหรือคนอื่นก็คุณบินบรรลือฤทธิ์ก็มาช่วยเก็บ พื้นที่บางส่วนไปแล้วแต่พื้นที่ที่ทหารตำรวจเข้าไปดูแลตรงไหนบ้างที่ทำอะไรตรงนี้ก็ต้องบูรณาการข้อมูลให้มันเอาข้อมูลมาช่วยเหลือคนให้ได้มากที่สุดตอนนี้ก็พยายามพัฒนาอยู่ผู้ว่าก็ดำเนินการอยู่ครับตอนนี้ก็พยายามปรับปรุงอยู่ครับ
ค่ะ สำหรับตัวข้อมูลค่ะ
แล้วก็ใน
เชิญค่ะ
ครับแล้วก็ในส่วนที่เหมือนถามว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่ไหมนะครับก็ยังมีปริมาณฝนตกอยู่ต่อเนื่องตกหยุดตกหยุดแล้วน้ำก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆครับตอนนี้ ผมก็เพิ่งรับสายเกือบตลอดก็มีคนต้องการความช่วยเหลือที่แบบวิกฤตมากๆแล้วเต็มเลยแต่เราก็ยังประสานว่าจะเอาคนไปช่วยยังไงเพราะว่าตอนนี้ ขนาดผมติดต่อเข้าไปที่ศูนย์ข้อมูลเขาเขาก็ waiting list เขาแบบเยอะมากครับ
อืม ค่ะ ในเรื่องของการ organize ข้อมูลตรงนี้ค่ะ อยากจะให้มีหน่วยงานอื่นๆตรงไหนไหมคะที่เข้ามาช่วย support เพราะว่าตอนนี้ประชาชนก็ยังคงได้รับความเดือดร้อนอยู่นะคะ
ผมว่าตอนนี้หน่วยงานที่มีฮอมีการแจกจ่ายช่วยเหลือคน rescue คนด้วยเฮลิคอปเตอร์อาจจะต้องเข้ามาเยอะเลยในการเอาพื้นที่น้ำสูงอ่ะ
อืม ค่ะ
เพราะตรงนั้นถ้ารอเรือเข้าไปรอบนึงกว่าจะไปถึงรับคนได้ห้าคนเต็มลำเรืออย่างนี้ผมว่าแล้วกว่าจะกลับมาส่งที่ จี เอ็ม ซี ไปกลับมาเป็นเกือบหลายนาทีมากแล้วครับผมว่ามันไม่ทันกับความช่วยเหลือคนซึ่งเราติดอยู่ในบ้านละโซนบางโซนเป็นหลายพันครัวเรือนอย่างเงี้ยครับเป็นร้อยครัวเรือนพันครัวเรือนอย่างเงี้ย มันมันมันไม่ไหวตรงนี้คือความช่วยเหลือเรื่องทรัพยากรพวกทั้งเรือเจ็ตสกีหรือว่าเฮลิคอปเตอร์พวกนี้ระดมได้ก็ต้องมาแล้วก็คนที่มาก็ต้องหาคนพื้นที่ที่นำทางไปให้ได้ว่าพื้นที่ไหนที่ต้องการความช่วยเหลือเพราะพอคนต่างจังหวัดมาก็จะไม่เข้าใจสถานการณ์ว่าตรงไหนที่ต้องไปก็ไปไม่ถูกอีกครับ
ครับ
ต้องการเป็นต้องรอคนพื้นที่ไปช่วยเขาอีกครับประมาณนั้น
ครับคุณทรงพลครับขออนุญาตย้ายมาพูดถึงเรื่องผลกระทบเศรษฐกิจกันบ้างเพราะว่าช่วงที่น้ำเอ่อล้นขึ้นมานี้เป็นช่วงที่มีการจัดสัมมนาประจำปีของหอการค้าด้วยนะครับผลกระทบที่มีต่อ sector ทางธุรกิจเป็นยังไงบ้างครับ
คือถ้า sector ตั้งแต่จัดงานสัมมนาหอการค้าผมดึงคนมาทั่วประเทศมาเกือบ สองพัน คนอย่างเงี้ยครับเพื่อมาจัดงานสัมมนาเนี่ยการที่จัดงานจัดได้แค่วันเดียวแล้วคนกลายเป็นต้องทยอยกลับตรงนั้นก็กระทบและในเรื่องของภาพของการจัดเลี้ยงไมซ์ในการงานประชุม meeting ต่างๆแต่ในภาพของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาทั้งหาดใหญ่เนี่ยมันมีเยอะนะครับและตอนนี้คือผลกระทบทางเศรษฐกิจเราต้องประเมินเป็น phase ก่อน phase แรกคือชุดธุรกิจหยุดทำงานไม่สามารถ generate รายได้ได้เนี่ยอย่างน้อยตอนนี้ก็เป็นสัปดาห์แน่นอนแล้วครับตั้งแต่เริ่มน้ำท่วมวันที่ ยี่สิบสอง จนป่านนี้สถานการณ์ไม่คลี่คลายแล้วก็น่าจะกว่าจะน้ำลงขึ้นไปเนี่ยผมว่าสถานการณ์ตรงนี้อย่างน้อยก็หมด ธุรกิจถ้าดีว่าไม่ได้สามารถทำงานได้หนึ่งสัปดาห์ก็หมดไปแล้วเป็นเกือบห้าหกร้อยล้านบาทต้องมีอยู่แล้วในการ generate ช่วงสัปดาห์อย่างนี้แต่สิ่งที่กระทบหนักกว่านั้นก็คือว่าทรัพย์สินที่เสียหายมูลค่าสินทรัพย์ไม่ว่าอาคาร สำนักงาน ไอ้พวกยานพาหนะต่างๆของประชาชนพี่น้องประชาชนคนทั่วไปที่ทรัพย์สินเสียหายบ้านเรือนต่างๆเสียหายแล้วต้องบูรณะใหม่เนี่ยผมประเมินความเสียหายตรงนี้ผมว่าหนักกว่าปีห้าสามซึ่งตอนนั้นปีห้าสามประเมินค่าผลกระทบเป็นหมื่นล้านอยู่แล้วนะครับผมมองว่าถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ ยังไงปีนี้น่าจะความเสียหายจากตรงนี้แล้วก็ค่าเสียโอกาสจากการที่ไม่สามารถเปิดรายได้กว่าจะ recovery ร้านค้าตัวเองกลับมาได้เนี่ยผมว่าเป็นหมื่นล้านบาทแน่นอนครับตอนแรกตอนนี้ก็ตีประเมินไว้
ค่ะ
หนึ่งหมื่นถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทอย่างต่ำ
อืม
ครับ
ค่ะ สำหรับภาคครัวเรือนภาคการเกษตรค่ะความเสียหายเรื่องของอุตสาหกรรมยางหรือแม้กระทั่งตัวของพื้นที่ยางพาราภาคการท่องเที่ยวเราประเมินเบื้องต้นยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ก็เดี๋ยวผมยังต้องรอข้อมูลประเมินอย่างชัดเจนอีกทีแต่ที่ทราบมาก็ที่สะเดาก็ฝนตกน้ำท่วมสถานการณ์หนักไม่แพ้กันตรงนั้นก็เป็นพื้นที่สวนยางพารา
ค่ะ
ที่เป็นภาคการเกษตรของเราอยู่เยอะนะครับและในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าพื้นที่จะนะหรือพื้นที่ต่างๆที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอยู่หลายส่วนซึ่งตรงนี้ความเสียหายในเชิงพื้นที่เกษตรเนี่ยก็จะมีด้วยเหมือนกันตรงนี้ก็ได้รับผลกระทบแน่นอนครับซึ่ง ในตัวเมืองหาดใหญ่เป็นย่านการค้าย่านเศรษฐกิจในพื้นที่อื่นในจังหวัดสงขลาที่ได้รับน้ำท่วมเนี่ยก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมผมว่าก็ส่งผลกระทบให้สวนยางตอนนี้ก็ ไม่สามารถเข้ากรีดหรือ
อืม
สามารถทำงานได้อย่างปกติต้องรออีกนานนะครับ
ครับคุณทรงพลครับปีนี้ไทยเองจะเป็นเจ้าภาพซีเกมส์นะครับในช่วงเดือนธันวาคมแล้วก็สงขลาเป็นหนึ่งในจังหวัดที่น่าจะมีการจัดการแข่งขันบางประเภทด้วยเราจะเดินหน้าไงดีครับเนี่ย
ผมเชื่อว่าตอนนี้เราคงต้องโฟกัสเรื่องของการเอาตัวรอดในการแก้ไขสถานการณ์น้ำท่วมตรงนี้เป็น priority แรกนะช่วยคนช่วยทุกอย่างแล้วที่เหลือหลังจากนั้นก็จะเป็นมาตรการ recovery ครับว่ามาตรการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบภาครัฐต้องอัดเงินสนับสนุนช่วยเหลือในการซ่อมบ้านซ่อมร้านค้าให้เงินกู้ซอฟต์โลนไม่มีดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการที่เขาต้องฟื้นฟูธุรกิจขึ้นมาหรือมาตรการตรงนี้ต้องเยียวยามีเม็ดเงินจากภาครัฐอย่างเต็มที่ที่ต้องทำให้คนหาดใหญ่รู้สึกว่าเขาได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจริงๆแล้วถ้ามีการสนับสนุนที่ดีพอผมเชื่อว่ายังไงคนหาดใหญ่โดย nature เขาสู้อยู่แล้วครับยังไงเขาสู้ต้องกลับมาแน่นอนแล้วก็ในเดือนหน้าถ้าสมมติเจ้าภาพซีเกมตอนช่วง
ค่ะ
เก้าถึงยี่สิบ ตรงนั้นนะครับ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาพื้นที่ที่จัด stadium หลักๆบางอย่างอยู่ที่สงขลาอยู่ที่อะไรก็ไม่ใช่โซนน้ำท่วมทั้งหมดนะครับมันไม่ใช่พื้นที่ทุกอย่างเป็นพื้นที่น้ำท่วมแล้วเหตุการณ์น้ำท่วมตรงนี้ถ้าเราดูตามข้อมูลฝนที่มาแบบนี้ก็ไม่ได้มาแบบนี้ตลอดเวลาธรรมดาเราไม่เคยเจอฝนหนักอย่างนี้เพราะฉะนั้นในเดือนธันวาคมก็คาดว่าไม่น่าจะมีฝนสเกลขนาดนี้ที่มาอยู่ที่พื้นที่หาดใหญ่ตามหลักถ้าเราเจอฝนที่น้อยกว่านี้มันก็สามารถระบายน้ำในระบบการระบายน้ำของเราได้แต่เที่ยวนี้คือฝนมันหนักจริงๆแล้วก็มีน้ำหนุนมาจากที่อื่นทะเลน้ำก็หนุนระบายน้ำก็ไม่ออกมันเลยทำให้หาดใหญ่เป็นแอ่งกระทะน้ำก็เอ่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้มันเลยผลกระทบเกิดขึ้นอย่างวงกว้างมากครับแต่ว่าในช่วงเดือนธันวาคมผมคิดว่าภาพไม่น่าจะเป็นอย่างนี้แล้วถ้าสถานการณ์ทุกอย่างมีการรีบบูรณะรีบอัดฉีดแต่ว่าถ้าถ้ายังไงภาครัฐต้องมีส่วนช่วยในการดูแลตรงนี้แน่นอนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ล่าสุดเองทางภาครัฐหรือแม้กระทั่งทางแบงก์ชาติก็ได้มีการสั่งให้ทางแบงก์นอนแบงก์ได้มาช่วยเหลือภาคประชาชนนะคะออกช่วยเหลือในมาตรการเกี่ยวกับสินเชื่อต่างๆตรงนี้คิดว่ามีตรงไหนอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าเพียงพอหรือไม่คะ
คือผมผมว่าเงินเยียวยาจากภัยพิบัติน้ำท่วมที่ว่าเมื่อก่อนภาครัฐให้ทุกครัวเรือนให้ประเมินความเสียหายตรงนี้แล้วให้ให้บูรณะไปตรงนี้ก็ต้องมีแล้วต้องประเมินให้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงกับความเสียหายที่แท้จริงแล้วบางอย่างในกรณีที่ธุรกิจที่จังหวัดสงขลาหาดใหญ่เราได้รับผลกระทบอย่างนี้ครับผมว่าจะต้องมีมาตรการ ยกเว้นภาษียกเว้นอะไรต่างๆให้เขาฟื้นฟูธุรกิจกลับมาหน่อยนะครับเพราะบางอย่างถ้าเราเอาเหมือนค่าบูรณะไปหักลดหย่อนภาษีกว่าเราจะได้เงินคืนภาษีหรืออะไรต่างๆนี่มันใช้เวลานานแต่ว่าเราต้องหามาตรการในการที่ทำให้เขาเวฟภาษีหรืออะไรเพื่อให้เขารีบฟื้นตัวขึ้นมาตรงนี้ได้เร็วกว่าตรงนี้น่าจะช่วยได้แล้วก็เม็ดเงินที่ทำให้ cash flow ในธุรกิจต่างๆมันเกิดขึ้นอัดฉีดเงินช่วยเหลือเร่งด่วนแบบไม่ต้องพิจารณาเรื่อง backup ไอตัวหลักทรัพย์อะไรมากมายแต่ว่าต้องเป็นเงินช่วยเหลือหรือจะเป็นเงินให้เปล่าตรงนี้มันต้องมีเพราะไม่งั้นถ้าสมมติมารอว่าต้องมากู้ต้องมีหลักทรัพย์มีบสยมีอะไรต่างๆผมว่าขั้นตอนนั้นก็จะเข้าไม่ถึงทุกคนนะครับมันก็ได้แค่บางคนอีกครับ
อ่าอ่า
อา
ครับคุณสมพลขอถามตรงนี้สั้นๆก่อนจบนะครับว่าหลังจากน้ำท่วมปี ห้าสามคือ
ห้าสาม
สิบห้า ปีที่แล้วนี่นะเราใช้เวลาในการฟื้นตัวกลับมาเป็นปกติใช้เวลานานเท่าไหร่และมาตรการอะไรเป็นมาตรการหลักในการทำให้ฟื้นตัวได้เร็วเหมือนตอนนั้นครับ
คือในในปีห้าสามเนี่ยผมว่าภาค เอกชนตอนนั้นใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับในการทำให้ทุกอย่างกลับมาใช้งานปกติคือประมาณหลังน้ำลดเนี่ยก็ใช้เวลาเจ็ดวันประมาณเก็บกวาดพื้นที่ห้างร้านของตัวเองให้สามารถกลับมา ดูแลเปิดหน้าร้านชั่วคราวได้แต่กว่าจะบูรณะทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นระยะขั้นต่ำหนึ่งเดือนแล้วก็ไปถึงสามเดือนถ้าจะรีโนเวททุกอย่างให้มันดีขึ้นกลับมาฟื้นฟูให้มันสวยงามเหมือนเดิมเนี่ยผมว่าต้องต้องมี หนึ่งถึงสาม เดือนครับน่าจะเป็นอย่างนั้นส่วนมาตรการภาครัฐณตอนนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ไม่ไม่สามารถจำข้อมูลได้แล้วว่าภาครัฐส่งเสริมมาตรการอะไรเป็นพิเศษบ้างนะครับในในส่วนที่มาช่วยเหลือแต่ก็เชื่อว่าตอนนั้นก็ต้องมีมาตรการที่ออกมาเป็นแพ็กเกจในการช่วยเหลือผลกระทบครั้งนี้เพราะตอนนี้ก็สถานการณ์ไม่แพ้มหาอุทกภัยครั้งก่อนแล้วครับ
อืม ค่ะ
ชัดเจนมากวันนี้ขอบคุณทรงพลนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับดร.
นะครับ
คุณเม
สวัสดี
สวัสดีครับ
ย์สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะ ส่งกำลังใจให้เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกฝ่ายระดมสรรพกำลังไปแล้วแค่ว่าจะสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์อย่างไรขอให้ฝนเนี่ยไม่ตกมาซ้ำเติมเพิ่มเติมอีกและกลับมาฟื้นตัวได้เร็วที่สุดแล้วก็ชอบมากที่คุณทรงพลมาตรการจะต้องไม่ซับซ้อนนะ
กำลังใจ ค่ะ อืม อืม ซับซ้อนค่ะ
ต้องไม่ยุ่งยากต้องสามารถเข้าถึงง่ายและจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยแยกต่างหากจากการแก้ไขปัญหาหน้างานจะคลายล็อกอย่างไรให้ความช่วยเหลือถูกส่งไปฟื้นตัวให้ได้เร็วที่สุดครับฝากกด
อืม
subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ